ไปดูฮะหนุ่มรายนี้ฮะคุณผู้ชมฮะทำไมไม่ขับรถดีๆปรากฏขับรถย้อนศรฮะพอขับรถย้อนศรได้เรื่องสิฮะชนแหลก18คันเลยครับผม นี่ฮะคุณผู้ชมนี่คือกล้องหน้ารถนะฮะจับภาพขณะที่ตัวนายศิริพงษ์อายุ30ปีขับรถกระบะสีเทาคันนี้เนี่ยแหละแล้วย้อนศรมาแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ
หน้าตาเฉยเลยนะ
หลังจากนั้นนะเสียหลักพุ่งชนครับรถที่ขับมาทางตรงหลายคันก็ทางมันทางตรงอ่ะแต่คุณพี่เล่นขับย้อนศรมาแบบนี้ถามว่าชนไป18คนฮะคุณผู้ชมตอนแรกนึกว่า18คันขออภัยคนเจ็บมี18คน
ค่ะ
แต่รถที่ชนโอ้โหชนอะไรบ้างล่ะรถกระบะบรรทุกแก๊สรถตู้โดยสารฮะเดชะบุญฮะไม่มีผู้เสียชีวิตเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนพหลโยธินขาออกครับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเมื่อช่วงเย็นวันนี้โอ้โหแล้วดูฮะไรเดอร์ โอ้โห
สภาพนะ
สภาพรถแต่ละคันนะคุณผู้ชมคือตามข่าวไม่ได้บอกว่ากี่คันนะฮะแต่รู้ว่าคนเจ็บ18คนแต่ดูแล้วโอ้โหหลายคันเยอะมากๆเลย
ทั้งตะแคงนะหน้ารถกันชนไปหมดค่ะ
ไปหมดฮะคนก่อเหตุชื่อว่านายศิริพงษ์ครับ ตำรวจก็ควบคุมตัวไว้ได้พอสอบถามบอกว่าเนี่ยทำไมขับรถย้อนศรมาแบบนี้ปรากฏพูดจาวกวนเลยอ้างว่าตัวเองจะไปดูหนังที่ห้างแห่งหนึ่งแถวนวนครฮะแต่เขาไม่ให้ดูโมโหก็เลยตัดสินใจขับรถกลับบ้านที่จังหวัดอุดรธานีครับเอาลองไปฟังเสียงของผู้ก่อเหตุครับ
มันจะกลับบ้านครับจะกลับไปนอนแต่ผมโมโหหน่อยเขาไม่ให้ผมดู2 วันแล้ว แล้วผมก็มีเรื่องไม่สบายใจ2 วันแล้วแต่มันคือจบก็คือจบในวันต่อวันแต่เหมือนน่ะเขาบอกว่าจะมาดูให้ผมมาดูวันหลัง หรือว่างานก็ไม่ต้องมาดูเลยอะไรประมาณเนี้ย ครับผมก็ไม่มาดูเลยผมดูที่บ้านก็ได้ดูในเน็ตอะไรก็ได้ครับ ถ้าอยากมาดูหนังความจริงเลยมาได้คน
ตั้งใจจะมาดูหนังอย่างเดียว
ครับ
แล้วตอนก่อเหตุเนี่ยศิริพงษ์เนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าสารวัตรงานจราจรสภ.คลองหลวงเนี่ยบอกว่าคือมันเป็นช่วงเย็นน่ะแล้วคุณผู้ชมปกติถ้าทราบจุดนั้นเนี่ยคือรถมันติดไงฮะ
ค่ะ
ก็กำลังอำนวยการจราจรอยู่ที่หน้านวนครเนี่ยแหละปรากฏเห็นรถกระบะคันนี้ขับย้อนศรมาด้วยความเร็วตัวเองก็เลยต้องขับรถตามมาครับก่อนจะเห็นว่ารถกระบะคันนี้ขับรถชนรถชาวบ้านเนี่ยเสียหายไปหลายครั้งแล้วที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนเจ็บจำนวนมากเบื้องต้นตำรวจก็เลยส่งตัวผู้ก่อเหตุครับไปตรวจสภาพจิตก่อนเลยที่โรงพยาบาลครับก่อนจะส่งพนักงานสอบสวนเอาล่ะจะมีอาการอะไรอย่างไรสุดท้ายตอนนี้ต้องแจ้งข้อหาก่อนนะขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บส่วนเรื่องความเสียหายเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม
น่าจะแปลกๆจริงๆนะคะเพราะว่าความสมเหตุสมผลไม่ได้อะไม่ให้ดูหนังแล้วมาก่อเหตุแบบนี้มันคนละเรื่องกันนะคะ
ครับ